นี่คือรายชื่อ 5 มหาลัยที่มีชื่อเสียงในแคนาดาพร้อมกับสาขาวิชาที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก 1. มหาลัยที่เมืองโตรอนโต ชื่อว่า University of Toronto สาขาที่เด่นดังในมหาลัยนี้คือ วิศวกรรม แพทยศาสตร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ บริหารธุรกิจ วิทยาศาสตร์ มหาลัยที่ 2 มหาลัยที่อยู่ที่เมืองแวนคูเวอร์ ชื่อว่า University of British Columbia หรือ UBC นั่นเอง สาขากฎหมาย ศิลปกรรม การแพทย์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ และวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม มหาลัยที่ 3 ชื่อว่า McGill University สาขาที่แนะนำคือจิตวิทยา วิทยาการคอมพิวเตอร์ การวิจัยทางการแพทย์ วิทยาศาสตร์ทางชีวภาพ และวิศวกรรมเคมี มหาลัยที่ 4 คือมหาลัยที่เมืองโคลัมเบีย ชื่อว่า University of Calgary สาขานิติศาสตร์ ศึกษาธรรมชาติ การสื่อสารมวลชน วิทยาศาสตร์ การบริหาร และการวิเคราะห์ เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ IT นั่นเอง และมหาลัยสุดท้ายอยู่ที่เมืองอัลเบอร์ตา ชื่อว่า University of Alberta สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์การเกษตร การบริหารธุรกิจ วิทยาศาสตร์ทางสิ่งแวดล้อม และวิศวกรรมโยธา สาขาวิชาที่กล่าวถึงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของมหาลัยแต่ละแห่ง แต่มีความสำคัญและเป็นที่ยอมรับในวงการวิชาการและอุตสาหกรรมในแคนาดาและทั่วโลก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้หลาย ๆ คน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ